สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้กลับมาอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคลิปของการทำ random นะคะ เป็นการทำคลิป random ประจำสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละ 1 ครั้งเนาะ เป็นการเช็คพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้ที่มีต่อกันนะคะ แม่หมอจะมีคลิปนี้เป็น EP ที่ 22 นะคะ แม่หมอจะมีกองไพ่อยู่ 2 กองนะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ด้านบนจะเป็นพลังงานของคุณ ด้านล่างกองล่างจะเป็นพลังงานของเขาคนนั้น แม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณก่อน ถ้าเกิดคุณฟังแล้ว มันน่าสนใจ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ตรงนะคะ คุณก็อาจจะฟังต่อไปในการเช็คพลังงานของเขาได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยตรงยังไง แต่อยากจะฟังเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเราจะมาเช็คพลังงานของคุณก่อน คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ บางคลิปก็จะมีคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าพลังงานมันสลับกันใช่ค่ะ พลังงานมันสลับกันได้เนาะแล้วก็ ช่วงนี้แม่หมออาจจะยังไม่มีเวลาที่จะไปตอบคำถามตอบเม้นต์นะคะ ตอบเม้นต์ของคน FC ที่เข้ามาดูเนาะก็จะบอกว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์มาแล้วก็แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะ ถ้ามีเวลายังไงก็จะตอบนะคะ ไม่พลาดอ่ะโอเค เราจะมาเข้ากันที่ random นะคะ แม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณก่อนนะไพ่ใบบนนะคะ กองไพ่ข้างบนนะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเปิด5ใบนะ ขยายอย่างละ1ใบ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขอเช็คพลังงานคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้เนาะ พลังงานของคุณที่มีต่อเขา7ถ้วย7ถ้วยมาเลย5ใบนะ Strength Nine of Wands 8เหรียญ4ไม้ โอเค ขยายอย่างละ1ใบ1ไม้9ดาบ3ถ้วย หกดาบ หนึ่งถ้วย ใต้สำรับ อ้าว Justice โอเค พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังนะ เพียงแต่ว่าคุณ ความสัมพันธ์นี้ น่าจะมีระยะเวลามาสักพักหนึ่งนะ สักพักหนึ่ง อาจจะยังไม่ถึงปีนะคะ อาจจะยังไม่ถึงปีหรือเกือบเกือบปีเนาะ ความสัมพันธ์นี้มันได้มีการเริ่มต้นหมายถึงความสัมพันธ์ที่แบบเริ่มต้นแบบจริงจังนะ ก็คือไม่นานนี้เองนะคะ ไม่นานนี้นะ คุณอาจจะมีความมี contact กัน connect กันมานานแล้วนะ แต่ว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังอ่ะอาจจะไม่นานนี้เองเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็ยังถือว่ายังไม่ชัดเจนนะคะ แต่มันมีการเริ่มต้น มีปฏิสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นที่จะชัดเจนกัน ขึ้นมาบ้าง แต่คุณพยายามที่จะ manage บริหารจัดการนะคะ บริหารจัดการความสัมพันธ์นี้โดยการที่คุณไม่ได้เอาใจลงไปมากเกินไป นะคะ พยายามนะ ต้องใช้คำว่าพยายาม คุณพยายามบริหารจัดการความสัมพันธ์นี้ ให้มันเป็นไปอย่างยุติธรรมแล้วก็ดีที่สุดโดยที่คุณจะไม่เอาใจไปลงด้วยทั้งหมด จะไม่เอาแบบความรู้สึกไปลงด้วยทั้งหมดเนาะ คุณก็จะพยายามที่จะบริหารจัดการนี้เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ ให้มันไปต่อโอเค มันมีปัญหาอุปสรรคบางครั้ง มันมีบางประเด็นมันมีอะไรบางอย่างในใจของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเครียดกับสถานการณ์ตอนนี้ในความสัมพันธ์ของพวกคุณ ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจัง มันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่คุณจะต้องจัดการที่คุณจะต้องบริหารมันให้ได้ ที่มันเป็นอุปสรรคเนาะ ในการที่จะไปต่อกันในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณรู้ดีว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายที่คุณต้องเผชิญ คุณจะพยายามค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ให้มันค่อยๆไป และค่อยๆจัดการ นะคะคุณจะไม่ผลีผลาม คุณจะไม่ action แบบว่ารุนแรง แล้วก็พยายามที่จะ manage ความสัมพันธ์นี้ ให้มันอยู่ในระดับที่มั่นคง ไปแบบค่อยเป็นค่อยไป ไปแบบมั่นคง ไปแบบคงที่ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการที่ดีที่สุดในความรู้สึกของคุณก็คือว่า ไม่เอาใจไปลงมากเกินไปนะคะ ให้มันอยู่ในระดับที่พอดี แล้วก็ยุติธรรมกันทั้งสองฝ่าย พอดีในทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเน้นความมั่นคง ความพอดี การบริหารจัดการ balance พลังงาน balance ความสัมพันธ์มากกว่า มากกว่าที่จะ action แบบในเชิงที่ มี passion อย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย action อะไรที่มันแบบ เป็นการ action ที่ชัดเจนรุนแรงเอาหัวใจไปลงไป มีความอารมณ์ขึ้นลง sensitive อ่อนไหวอะไรเงี้ยคุณจะไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะ ก็โอเค คือคุณก็พยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี่แหละ แต่คุณจะ พยายามจัดการที่จะให้มันอยู่ในระดับที่พอดีพอดี ไม่หนักเกินไปนะคะ ให้มันค่อยเป็นค่อยไป มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไปเนาะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของเขาคนนั้นนะ และเขาคนนั้นล่ะ พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเปิด5ใบนะคะ ขยายอย่างละ1ใบ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะ พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นยังไง โอ้10ถ้วย อ้าว Tower The Sun โอเค โอเค โอ้ Strength โอ้ย เด็กถือดาบ อ่ะ ขยายอย่างละ1ใบ8เหรียญกับ8เหรียญออกมา มันเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้สักระยะหนึ่งนะ แต่พวกคุณอาจจะ รู้จักกัน ในกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ กลุ่มเพื่อนฝูงที่เรียนที่ทำงานกันมา อาจจะรู้จักกันมานานแล้วก็ได้ แต่ว่าเพิ่งมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ในเชิงของความรู้สึกพิเศษเนี่ย เมื่อไม่นานนี้เอง เนาะ ไม่นานนี้เองก็ ไม่นานนี้เองก็อาจประมาณเกือบปีอะค่ะ ก็ไม่ถึงกับแบบเกิน 2-3 ปีอะไม่ถึงนะ อ่ะ ขยายต่อ โอเค อือฮึ พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้เนาะ พลังงานของเขาคือณตอนนี้เนี่ย คุณคือ สิ่งที่เติมเต็ม fulfill เติมเต็มในตัวเขามากๆนะคะ คุณคือคนที่ fulfill เติมเต็มเขาเนาะ มันอาจจะเคยมีเรื่องอะไร สักอย่างที่เขาได้กระทำลงไปที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกผิดอะ เขาอาจจะในที่นี้แม่หมอตีความว่าอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เขาอาจจะคิดที่จะ เลิกกับคุณ อาจจะคิดที่จะ ละเลยคุณ อาจจะคิดที่จะเทคุณ หรืออาจจะคิดที่จะ เหมือนหยุดความสัมพันธ์กับคุณนะแต่เพียงแต่ว่ามันไปไม่สุด เนาะมันไปไม่สุด มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาอาจจะละเลยคุณ หันหลังให้กับคุณ ไม่สนใจคุณ หรืออาจจะมีแนวคิดที่ จะเลิกกับคุณดีไหมหรือ ไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีไหมอารมณ์ประมาณนั้นนะ อาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่อยู่ดีๆเขาก็ มีลักษณะ อาจจะมีแนวคิดหรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็รู้สึกผิด และตอนนี้เขาก็ได้ตระหนักรู้แล้วว่า คุณคือคนที่ทำให้เขามีความสุข คุณคือคุณ the Sun ของเขาอะเนาะคุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึก fulfill เติมเต็ม เขาก็เลยมีการกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง มีการพยายามกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง บางทีคุณก็อาจจะรู้แล้วก็ได้นะ คุณก็อาจเพราะว่าไพ่ Strength ขึ้นมาเขาพยายามที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนาะ ตัวคุณเอง เก้าดาบเนี่ยแม่หมอตีว่าตัวคุณเองก็อาจจะรู้ก็ได้ แต่คุณก็โอเคพยายามจัดการ manage เพียงแต่ว่าในการกลับมาครั้งนี้เนี่ย คุณจะไม่เอาใจไปลง100%แล้วเหมือนเมื่อก่อน คุณให้เขาแค่7ถ้วย นะคะ แต่คุณก็จะพยายามประคับประคองให้มันไปต่อ ให้มันเป็นความรู้สึกของความมั่นคง เนาะความรู้สึกดีๆที่มีให้กันที่เป็นความมั่นคงมากกว่าเนาะให้มันยุติธรรมกันทั้งสองฝ่ายเนาะส่วนตัวเขาเนี่ยมันเหมือนกับมันเคยมีเรื่องแบบเนี้ยตัวเขาอะเคยทำเรื่องแบบนี้ หรืออาจจะเคยคิด หรืออาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ดีเหมือนอยู่ดีเขาก็หายไป อยู่ดีมันก็มีอะไรสักอย่างที่มันแปลกไปผิดปกติไป เหมือนอยู่ดีเขาหายไปนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นมันไม่เหมือนเดิมเนาะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว แล้วเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง การไปของเขามันก็ไปไม่ทันสุดอะไปไม่สุด จะเลิกจริงสุดท้ายก็เลิกไม่ได้ จะหันหลังให้จริงก็เหมือนกับหันหลังให้ไม่ได้นะคะ ก็เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณคือคนที่ fulfill เติมเต็มเขาที่สุดแล้ว คุณคือพื้นที่แห่งความสุขของเขาเนาะคุณดีอะ ตอนนี้เขาจะพยายาม เขาจะพยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่ามันจะลำบากมันจะเหนื่อย คือความที่เขารู้สึกผิดด้วยเนาะเขาก็อาจจะรู้สึก เหนื่อยใจ <laughs> เหนื่อยใจแล้วก็ต้องใช้ความพยายามสูงที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของเขาคนนั้นที่มีกับคุณในตอนนี้นะ